ทางด้าน ซีพี ออลล์ นะครับที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง SME ไทยให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับล่าสุดได้เปิดเวทีระดมความคิดความเห็นทางรอด SME ไทยในวิกฤตสงครามการค้าครับซึ่งเป็นการเปิดเผยสะท้อนมุมมองจากผู้ทรงคุณวุฒิในแวดวงธุรกิจค้าปลีกครับเพื่อที่จะหวังเสริมสร้างองค์ความรู้มุมมองใหม่ๆสนับสนุนให้เกิดการปรับตัวในส่วนของกลุ่มผู้ประกอบการให้สามารถแข่งขันได้ในยุคที่เศรษฐกิจตอนนี้เปลี่ยนผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ
บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวส่งเสริม SME ไทย สมาคมการค้าปลีกและ SME ทุนไทย และ SME D-Bank จัดสัมมนาพลิกวิกฤตสงครามการค้าสู่โอกาสใหม่ SME ไทยเติบโตยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้เปิดมุมมองใหม่และสนับสนุนการปรับตัวของผู้ประกอบการ SME ไทย ให้สามารถแข่งขันได้ในยุคเศรษฐกิจเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว ภายในงานจัดเสวนาทางรอด SME ไทยในวิกฤตสงครามการค้า โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ นายสุวิทย์กิ่งแก้ว นายกสมาคมการค้าปลีกและ SME ทุนไทย รองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และนายอนุพงษ์แสงอรุณทอง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank มาร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการปรับกลยุทธ์ของ SME ไทยให้ทันต่อโลกใหม่ ทั้งด้านการบริหารต้นทุน การพึ่งพาเทคโนโลยี AI และการสร้างความแตกต่างผ่านคุณภาพและสร้างแบรนด์สินค้า
หนทางสำคัญที่สุดของ SME ก็คืออะไรครับ คุณต้องลด cost ให้ได้ cost management สำคัญมากจำไว้เลยว่าคุณจะต้องเพิ่มในสิ่งที่ผมเรียกว่า triple productivity management การเพิ่มความสามารถทางการผลิต ใช้เวลาเท่าเดิม และได้เนื้องานเพิ่มขึ้น capital หรือว่า fund productivity ใช้เงินทุนเท่าเดิม และได้เนื้องานเพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอน คุณต้องชูคำว่า smart
ข้อแนะนำในวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่า SME เนี่ยเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะครับ เราก็มีความจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ต้องเพิ่ม Marketplace ใหม่นะครับ ก็คือตัว P อีกตัวหนึ่งนอกจาก productivity มีการเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ ผมคิดว่า SME เป็นจำนวนมากเนี่ยเขาขายออนไลน์อยู่แล้ว การหาตลาดใหม่จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีช่วง Special Talk หัวข้อ Smart AI Smart SME ยอดขายปังธุรกิจยั่งยืน โดยเภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชหรือโซอี้ กรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิตอลช็อตคัทจำกัด และผู้เชี่ยวชาญด้าน Generative AI มาแบ่งปันเคล็ดลับการใช้งาน AI และ Digital ช่วยเพิ่มยอดขายขยายตลาด และยกระดับ SME ให้ทันยุคเทคโนโลยี การสัมมนาในครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลังทุกภาคส่วนเพื่อให้ SME ไทยสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส และเติบโตได้อย่างมั่นคงในโลกการค้าใหม่ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นหนึ่งในกิจกรรมงาน GCNT Expo 2025 เวทีรวมพลังทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ